สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ครัวพี่พิมพ์นะครับ ก็ วันนี้ก็มาทำ ต้มเส้นมักกะโรนีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผัดเผ็ดนะครับ หมูสไลด์นะครับ นี่คือ ใบกะเพรานะครับ
ปลา
อันนี้คือพริกที่เรา โขลกเตรียมไว้นะครับ เราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็คือใส่ไม่ได้หมดนะครับ อันนี้มักกะโรนีเส้นมักกะโรนีเนาะ
สปาเกตตี้
อันนี้ครัวพี่พิมพ์ครับ สวัสดีครับ
ยา
เนื่องจาก เรียนจบนอกมา <coughs> โอ้ยยังไม่สามารถเผยใบหน้าอันแท้จริงได้นะครับ กลัวโดนจีบว่างั้น นี่เป็นเสน่ห์ไปจังหวัดนะครับแม่สีเรือนนะครับที่ควรทำกับข้าวเป็น นี่ก็ มีเครื่องปรุงนะครับ จะใช้น้ำปลานะครับน้ำตาลนิดนึงนะครับ รสดีนะครับ ก็จะใส่รสดีนิดนึงก็จะมีเกลือ <coughs> ผู้ใดจมหายแล้วปะนี่ โอ้ย ครับ โทษครับ ครัวแม่พิมพ์ครัวพี่พิมพ์นี่ต้มเส้นมักกะโรนีนานเท่าไหร่ครับ นานกี่นาทีครับ8 นาทีนะครับ โดยกำหนดนะครับ ก็ เราใช้เป็นยี่ห้อ ซานเรโมอ่านถูกไหมซาน เรโมใครอ่านชื่อถูกก็ทักได้นะครับ ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ เห็น ทานสาวนะครับ ก็ทำกินก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดนะครับ แต่ผมว่า ไม่ได้ทานด้วยนะสักครั้งแต่วันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ทานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเส้นมันน่าจะเหนียวเนาะแข็งเนาะถ้าใช้ฟันไม่ได้นะครับ เพราะฟันหน้านั้น ไปเที่ยว ฟันหน้านั้นฝากหนูนาไปเที่ยว5 เล่ม6 เล่มแล้วนะครับ ฟันกรามก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้รสชาติก็น่าจะดีนะครับ ตอนนี้แม่บ้านผมหัวขวัญนะครับ เพราะว่าผมย่ำไม่ได้ ก็จะเป็นไทยตะเล่นนะครับ ก็เป็นไทยผสมย้อเนี่ยลาวเนี่ยจังหน่อยนะครับ อันนี้ นะครับ ดูต้นแขนแม่ครัวนี่คือไม่ใช่นักกล้ามนะครับ ก็คือว่าเธอหล่อนไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีน้ำมีนวลซะหน่อยนะครับ
หนูไม่ได้เป็นอ้วนหนูเกาะข้างซ้ายมา
นะครับอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ตักลงจานตัวเองนะครับ
นี่จะมันเอา
ก็น่าจะมันก็ใช้หมูสไลด์3 ชั้นนะครับ บางๆนะครับ
แต่ก็อร่อยแหละ
อร่อยนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ เนื่องจาก ครัวแม่พิมพ์นะครับ ไม่สามารถเผยหน้าแท้จริงได้นะครับ เพราะว่าหล่อนกลัวโดนจีบนะครับ
โอ้ยอย่าพูดเยอะ
อันนี้นี่เส้นมักกะโรนีนี่เราต้มไปขอซ่อมเลยครับ เราต้มไปกี่นาทีแล้วครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวกลับมาดูสูตรอีกทีนะครับ วันนี้ก็ฝากนะครับ ครัวตอนเย็นไว้กับครัวแม่พิมพ์นะครับ ก็คือเป็นผัดกะเพรานะครับ เป็นผัดกะเพราหมูสามชั้นนะครับ สไลด์นะครับสวยๆเลยนะครับผมน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ ผัดมักกะโรนีนะครับ ตอนนี้ก็รอต้มน้ำอยู่นะครับ ไว้เจอกันครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม มื้อเย็นวันนี้ก็ฝากท้องไว้ที่ผัดมักกะโรนีเดี๋ยวค่อยติดตามกันดูอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ